ธรรมชาติ ศิลปะ วัฒนธรรม มรดกของความรุ่งเรือง เป็นภาระอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ ที่จะต้องประสานแรงกายและจิตสำนึก ในการปกปักรักษา งานแห่งอารยธรรมที่ล้ำค่า เช่นเดียวกับสายใยเล็กๆที่เกาะเกี่ยวกันสร้างเป็นใบ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของไม้ใหญ่ สร้างความร่มเย็นให้แผ่นดิน ธนาคารไทยพาณิชย์ ตระหนักถึงภารกิจการอนุรักษ์ธรรมชาติและศิลปวัฒนธรรม
เป็นเวลาเนิ่นนานมาแล้ว ผืนน้ำนี้ถูกค้นพบโดยนักเดินเรือชาวตะวันตก ภายใต้ท้องทะเลอันไพศาล มีร่องรอยของนักเดินทางต่างยุคต่างสมัย ที่นี่คือศูนย์รวมแห่งสายใยชีวิต ที่ผูกพันกันด้วยสายน้ำ และท้องทะเลแห่งเดียวกันนี้ ก็ยังเป็นขุมพลังอันมหาศาลของประเทศ เป็นอาณาเขตอันงดงามของแผ่นดิน ไม่ว่าท้องทะเลจะปั่นป่วนเพียงใดชาวประมงพื้นบ้านไม่เคยย่อท้อ ประสบการณ์ที่ได้จากการใช้ชีวิตอยู่ในท้องทะเลและการถ่ายทอดความรู้มาตามสายเลือด จากคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง ทำให้พวกเขามีความเชี่ยวชาญในการหาสินในน้ำได้เป็นอย่างดี ทะเลจึงเปรียบเสมือนบ้านแห่งที่สองของชาวประมงพื้นบ้าน พวกเขาสามารถทำนายความแปรปรวนของคลื่นลมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างแม่นยำด้วยการมองดูเกลียวคลื่นในท้องทะเลและสีของท้องฟ้าเท่านั้น ในช่วงเวลานี้ เรือประมงทุกลำจะจอดนิ่งสงบอยู่ตามชายฝั่ง รอจนกว่าท้องทะเลเบื้องหน้าจะสงบลง พวกเขาก็จะออกเรืออีกครั้งหนึ่ง และในยามว่างเครื่องมือประมงที่ชำรุดก็ถูกนำขึ้นมาซ่อมแซมให้สมบูรณ์ดังเดิม เพราะท้องทะเลนั้นมีความไม่แน่นอนอยู่มาก บางครั้งก็มีคลื่นลมแรงเสียจนเรือหาปลาลำเล็กๆไม่สามารถจะออกนอกชายฝั่งได้เลย ชาวประมงพื้นบ้านเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของท้องทะเลได้เป็นอย่างดี พวกเขาเรียนรู้ว่าเมื่อถึงคราวลมมรสุมเปลี่ยนทิศทาง นั่นก็เป็นเวลาที่พวกเขาจะต้องเปลี่ยนเครื่องมือประมงอีกครั้งหนึ่งแล้ว ตลอดแนวความยาวของชายฝั่งทั้งสองด้านของประเทศไทยกว่า สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร อยู่ในพื้นที่รวม ยี่สิบสี่ จังหวัด ในบริเวณนี้มีประชากรกว่า ห้าหมื่น ครอบครัวที่เป็นชาวประมง และ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของชาวประมงเหล่านี้จะจับสัตว์น้ำด้วยเครื่องมือพื้นบ้านที่มีมาตั้งแต่อดีต ด้วยเครื่องมือง่ายๆเช่นนี้พวกเขาจึงไม่สามารถจับสัตว์น้ำได้ไกลจากฝั่ง แม้กระนั้นบรรพบุรุษของพวกเขาก็สามารถดำรงชีพอยู่ได้โดยการหาสินในน้ำโดยใช้เครื่องมือเหล่านี้ ในสมัยนั้นสัตว์น้ำก็มีมากมายเสียจนไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนว่ามันจะหมดไปจากทะเลไทย ถึงวันนี้ ลูกหลานชาวประมงพื้นบ้านก็ยังคงจับสัตว์น้ำด้วยวิธีการดั้งเดิม แต่สัตว์น้ำที่เคยมีมากมายในอดีตก็ลดน้อยลงเพียงแต่เครื่องมือประมงพื้นบ้านคงไม่สามารถจะหาสินในน้ำได้มากพอเสียแล้ว ชาวประมงหลายคนละทิ้งเครื่องมือประมงเก่าๆแล้วหันมาใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น เรือลำเล็กที่ติดเครื่องยนต์ขนาด สามสิบ แรงม้าถูกนำมาใช้แทนแรงงานคน แม้ว่าจะสะดวกขึ้น และสัตว์น้ำที่จับได้จะมีมากขึ้น แต่พวกเขาก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นด้วยเพื่อหารายได้ให้พอเพียงที่จะชำระหนี้สินที่นำมาซื้อเครื่องมือประมงสมัยใหม่เหล่านี้ เรือประมงจึงต้องแล่นออกจากชายฝั่งตั้งแต่หกโมงเย็นเพื่อจับกุ้งและปลาในท้องทะเล แม้ว่าจะได้ติดเครื่องยนต์แล้วแต่เรือเหล่านี้ก็ไม่สามารถออกไปไกลฝั่งมากนัก เรือทุกลำจะกลับเข้าหาฝั่งอีกครั้งหนึ่งเมื่อรุ่งเช้าของวันใหม่ พร้อมกับสินในน้ำที่พวกเขาจับได้บรรทุกอยู่เต็มลำเรือ ที่ชายฝั่งเรือหางยาวก็พร้อมที่จะลำเลียงสัตว์น้ำที่ชาวประมงหามาได้ขึ้นท่า และดูเหมือนว่าสิ่งที่พวกเขาจับขึ้นมาได้ จะมีแต่เพียงกุ้งตัวเล็กๆที่ชาวบ้านทางภาคใต้เรียกว่ากุ้งตาแฉะ และปลาเป็ดเท่านั้น การซื้อขายสินค้าก็เกิดขึ้นที่ท่าขึ้นปลานี้เลย โดยหักเอาหนี้สินที่ชาวประมงหยิบยืมไปใช้ซื้อเครื่องเรือออกด้วย แต่บางทีราคาซื้อขายก็เป็นราคาเฉพาะของเจ้าหนี้และลูกหนี้เท่านั้น แม้ว่าจะขายสินค้าได้ในราคาต่ำแต่ชาวประมงพื้นบ้านก็คุ้นเคยกับระบบการค้าขายแบบนี้มานานแล้ว ถึงแม้จะดิ้นรนโดยการเพิ่มประสิทธิภาพของเรือและเครื่องมือจับสัตว์น้ำ ก็ไม่ได้ช่วยให้พวกเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สัตว์น้ำหาได้ยากขึ้นทุกที สินในน้ำที่เคยมีอยู่มากมายนั้นหายไปไหน ห่างออกไปจากชายฝั่งเรืออวนล้อมกำลังล้อมจับปลาทั้งฝูงที่พวกเขาติดตามได้จากเครื่องมือหาฝูงปลาสมัยใหม่ เรืออวนลากก็ลากเอาสินในน้ำแทบทุกชนิดขึ้นมาจากใต้ท้องทะเล ทะเลไทยที่เคยกว้างใหญ่ก็ดูเหมือนจะเล็กลงเสียแล้ว เมื่อมีกองเรือพาณิชย์เหล่านี้ตระเวนหาฝูงปลาอยู่ทั่วไป เรือขนาดใหญ่เหล่านี้สามารถจับสัตว์น้ำได้ครั้งละหลายตัน แม้กระนั้นเรืออวนลากก็มักจะเข้ามาลากปลาหน้าดินที่อยู่ใกล้ชายฝั่ง จนทำให้เครื่องมือจับสัตว์น้ำของชาวประมงพื้นบ้านเสียหาย การเพิ่มจำนวนของเรือประมงพาณิชย์เหล่านี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมไปกับการขยายตัวของอุตสาหกรรมการประมงของไทย แพปลาและห้องเย็นจำนวนมากถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับสัตว์น้ำที่จับได้วันละหลายหมื่นตัน ประเทศไทยติดอันดับประเทศที่จับสัตว์น้ำได้มากที่สุดของโลก แม้ว่าจะจับสัตว์น้ำได้มาก แต่ขนาดของพวกมันก็เล็กลงทุกทีโดยเฉพาะปลาที่เรืออวนลากจับได้ มักจะเป็นปลาเป็ดและลูกปลาเศรษฐกิจขนาดเล็ก ที่ต้องนำไปขายรวมกันในโรงงานทำปลาป่นเพื่อเป็นอาหารสัตว์ โดยธรรมชาติสัตว์น้ำสามารถปรับตัวเพิ่มปริมาณของมันได้เอง แต่หากมีการจับสัตว์น้ำทุกขนาดและมากจนเกินไป สินในน้ำเหล่านี้ก็คงจะสูญพันธุ์ไปจากท้องทะเล ทะเลไทยจึงมิได้สมบูรณ์เหมือนในอดีตอีกต่อไป ชาวประมงพื้นบ้านคือผู้ที่รับรู้ถึงการสูญเสียนี้ได้เป็นอย่างดี เมื่อไม่มีสัตว์น้ำให้จับอีกต่อไป หนุ่มสาวเหล่านี้ก็ละทิ้งเครื่องมือประมงออกมาขายแรงงานเพื่อส่งเงินกลับมาให้พ่อแม่ที่ยังคงยึดอาชีพดั้งเดิม สำหรับคนรุ่นนี้ พวกเขายึดถือการหาสินในน้ำเพื่อยังชีพมาชั่วชีวิต จึงผูกพันกับท้องทะเล จนไม่สามารถจะละทิ้งท้องน้ำแห่งนี้ไปได้ ชาวประมงพื้นบ้านเหล่านี้มีความหวังว่าสินในน้ำจะกลับมาสู่ทะเลไทยอีกครั้งหนึ่ง เหมือนดังที่พวกเขาไม่เคยละทิ้งท้องทะเลแห่งนี้ไปเลย หลังจากที่กรมประมงได้สร้างแนวปะการังเทียมตามชายฝั่งของจังหวัดระนองเพียงเก้าเดือน ฝูงปลาก็กลับเข้ามาอยู่อาศัยอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เรืออวนลากก็ไม่สามารถเข้ามารบกวนพวกมันได้อีกต่อไป แนวปะการังเทียมจึงกลายเป็นแหล่งหาสัตว์น้ำแห่งใหม่ของชาวประมงพื้นบ้านอีกแห่งหนึ่ง แม้ว่าปัญหาของชาวประมงพื้นบ้านที่จังหวัดระนองจะถูกแก้ไขไปบ้างแล้ว แต่พวกเขาและชาวประมงพื้นบ้านที่อื่นก็ยังคงมีหนี้สินติดตัวกันอยู่แทบทุกครัวเรือน ความเป็นอยู่ของคนกลุ่มนี้จึงเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องให้ความช่วยเหลืออย่างจริงจัง เจ้าหน้าที่จากกรมประมงในโครงการพัฒนาประมงทะเลชายฝั่งพื้นบ้าน เข้าไปในหมู่บ้านของชาวประมงเพื่อศึกษาปัญหาของพวกเขา หลังจากนั้นไม่นานสหกรณ์ของชาวบ้านก็เกิดขึ้น ภายในร้านค้าสหกรณ์ที่ชาวบ้านช่วยกันบริหารนั้น จะมีเครื่องเรือและอุปกรณ์ที่จำเป็นในการประมงขายในราคาถูก ขายให้แก่สมาชิก และผลกำไรที่ได้ก็ยังมีกลับคืนมาให้พวกเขา
ตอนที่ตั้งสหกรณ์นี่ก็ มีปัญหาครับ มีปัญหาคือว่าชาวบ้านมีหนี้สินเข้ามา ผมก็ คิด ตั้งเป็นกลุ่มสหกรณ์ก็จะจดหุ้น จากสมาชิก ประมาณก็ยี่สิบว่าคนก็ได้ประมาณสามพันว่าบาท ของที่ซื้อที่สร้างการสหกรณ์มาขายก็ ราคาถูกกว่าตลาดหรือว่าเท่ากับตลาด คือเรามีเงินปันผลให้สิ้นปีครับมีเงินปันผล ก็มีเงิน เพื่อให้ได้อย่างมีได้เด็กการเด็กเราเรียนเด็กยากจนเราเด็กเรียนดีในหมู่บ้านเราจะให้ทุนเหมือนกันครับการกิจกรรมไม่ในที่สิบเปอร์เซ็นต์ในไรอยู่นี่ สมาชิก ก็มีสิทธิ์กู้ได้ตามหุ้น คนที่ซื้อช่องหุ้นก็มีสิทธิ์กู้ได้ช่องช่อง อ่าช่องช่องช่องที่กู้ครับ แต่หุ้นเดียวกับกู้ได้ ได้หุ้น
ตอนนี้พวกหนุ่มๆจึงมักสารวนอยู่กับการซ่อมแซมเรือ เพราะอะไรเครื่องเรือก็หาซื้อได้ง่ายจากร้านค้าสหกรณ์ หรือถ้าไม่มีเงินก็กู้ยืมมาซื้อหาได้ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละสองบาทต่อเดือน ซึ่งก็ยังถูกกว่าที่พวกเขาเคยกู้ยืมจากพ่อค้าในเมืองมากมายนัก สหกรณ์ออมทรัพย์จึงเป็นการแก้ไขปัญหาหนี้สินที่ไม่มีวันจบสิ้นของชาวประมงพื้นบ้านเหล่านี้
เมื่อก่อนมี มีปัญหาเรื่องเรื่องเครื่องมือนะครับ ไม่มีเครื่องมือแก เจ้าของเครื่องเจ้าของเรือเนี่ย เราเครื่องเสียที่ต้องไปตามจังซึ่งเราโนดเรือตรงกลางเนี่ยต้องเสียกันหลดไปแป้งไปจังก็แป้ง ผมมีเครื่องมือนี่ก็ตั้งว่าใครทำได้ก็ก็ช่วยกันทำ ลดค่าใช้จ่ายลงมากับ ลดค่าจ้างช่างลดค่ารถ ลด ลดมันทุกส่วนนะครับ
เดิมนะครับที่พวกเรา
นอกจากการตั้งสหกรณ์ภายในหมู่บ้าน
จะใช้เป็น
เจ้าหน้าที่กรมประมงก็นำเอาอุปกรณ์จับสัตว์น้ำสมัยใหม่เข้ามาใช้ในหมู่บ้าน
อวนจับปูไป นี่อวนจับปูเมื่อนำไปวางในในในทะเลแล้วเนี่ย เออเมื่อได้
และถ้าหากหวังแต่จะจับสัตว์น้ำอย่างเดียว
เมื่อได้ปูมา
การยกระดับความเป็นอยู่ของชาวบ้านเหล่านี้
จะต้องไป ขึ้นมาบนเอ่อ
ก็คงจะทำได้ยากลำบาก
บนชายฝั่งนั้นเนี่ยจะต้องมีการไปเสียวรัง
ชาวบ้านจึงได้รับการฝึกสอนให้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเศรษฐกิจหลายชนิดอย่างเช่นปลาเก๋าและปลากระพง แม่บ้านก็ใช้เวลาว่างแปรรูปสัตว์น้ำที่หามาได้ เดี๋ยวนี้ชาวประมงไม่ต้องรีบขายสัตว์น้ำที่หามาได้เพราะกลัวว่าจะเน่าเสียอีกต่อไป เด็กๆลูกหลานชาวประมงเมื่อถึงวัยเล่าเรียนพวกเขาก็จะได้เรียนในหลักสูตรของกรมสามัญศึกษาพร้อมไปกับการฝึกอาชีพและการแปรรูปอาหารทะเลควบคู่กันไป วัตถุดิบก็คือปลาสดที่พ่อแม่หามาได้ แล้วต่อจากนั้น ข้าวเกรียบปลาหวาน หรือแม้กระทั่งน้ำปลาก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สำเร็จมาจากฝีมือของเด็กๆเหล่านี้
คนที่สามนาย
หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆที่สงขลาแห่งนี้
นายบ้าว กูไปส่ง
คือตัวอย่างของความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะความยากจนของชาวบ้านร่วมกับทางราชการ
คนที่ห้านายอาตีกูไปส่งฟัน
แต่หลายหมู่บ้านก็ยังคงประสบปัญหาเดิม เรืออวนลากก็ยังคงเข้ามาลากปลาใกล้ชายฝั่ง ทำให้เครื่องมือประมงพื้นบ้านเสียหาย จำนวนปลาที่ยังคงลดลงจากการจับปลามากเกินไป สภาพน้ำทะเลที่เน่าเสียจากการขยายตัวของชุมชนและโรงงานปล่อยน้ำทิ้ง ทำให้สัตว์น้ำและปลาในกระชังตาย เหตุการณ์เหล่านี้ยังคงมีให้เห็นอยู่บ่อยๆในหมู่บ้านชาวประมงพื้นบ้าน